ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ เจาะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด เม็ดเดียว ศูนย์สาม ชุดสามตัว ห้า ศูนย์ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ และ สาม ศูนย์ สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ